กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 437 ค่ะประจำเช้าวันพุธที่ 30 เดือนกรกฎาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการจะแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันพุธเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงพ่อโสธรของกรมตำรวจนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่ 1 นะคะ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจจ้ะ ใต้ฐานมีเลข 994 นะคะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ 1 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 จ้ะ รายการที่ 2 หลวงปู่ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ พี่ๆค่ะรายการที่ 2 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 จ้ะ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการที่ 3 นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 จ้ะ รายการที่ 4 เป็นพระรอดนะคะ พระรอดรายการที่ 4 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อเกษมเขมาโกจ้ะ หลวงพ่อเกษมปี 17 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 5 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6หลวงพ่อกลั่นวัดพระยาจ้ะปี2469นะคะ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะ เนื้อแตกลายงาจ้ะ รายการต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทองจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะคะ รายการที่9จ้ะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นพระหูยานจ้ะ พระหูยานเนื้อดินนะคะ รายการที่10จ้ะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นพระมเหสวนค่ะ พระมเหสวนรายการที่11นะคะพี่ๆขา300 บาทจ้ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ หลวงพ่อฉุยรายการที่12นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่13จ้ะ13เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอรายการที่13จ้ะ รายการต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวค่ะ รายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะมาในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมจ้ะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่15นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16จ้ะ16เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกลวยจ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อกลวยนะคะ รายการที่17ค่ะ ต่อไปรายการที่18จ้ะ18เป็นเหรียญหล่อโบราณสมเด็จลุนจ้ะ เป็นเหรียญหล่อรูปไข่นะคะรายการที่18จ้ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขาสมเด็จลุนรายการที่18จ้ะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นหลวงพ่อไปจ้ะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ขา ปี2478จ้ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รายการที่19จ้ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นพระท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินจ้ะ รายการที่20นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่21ค่ะ21เป็นพระขุน พระศิวลีหลวงพ่อกลวยจ้ะมาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะพี่ขา รายการที่21นะคะ พระศิวลีหลวงพ่อกลวยจ้ะ รายการที่21นะคะต่อไปเป็นรายการที่22จ้ะ22หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่22จ้ะ รายการต่อไปรายการที่23ค่ะ23หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานจ้ะ รายการต่อไปรายการที่24ค่ะ24คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมจ้ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกคุณแม่บุญเรือนนะคะ รายการที่24จ้ะ ต่อไปรายการที่25ค่ะ25เป็นเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะ เสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการที่25จ้ะต่อไปเป็นรายการที่26ค่ะ26เป็นพระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณรายการที่26นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่27ค่ะ27เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ต่อไปรายการที่28ค่ะ28เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขาเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญจะรายการที่28นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่29ค่ะ29เป็นแหวนเนื้อทองเหลืองลงยานะคะหลวงปู่ดู่วัดสะแกจ้ะ รายการที่29นะคะ ด้านในนะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่30จ้ะ30เป็นพระพุทธชินราชนะคะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะปี21ค่ะพี่ขามาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ พระพุทธชินราชจ้ะ ผูกพัดสีมาวัดโคสิตารามนะคะด้านหลังจ้ะ 300 บาทค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ๆขารายการพิเศษวันนี้น้องสุภามี2รายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่1จ้ะ เป็นหลวงพ่อแดงจ้ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ ปี03ค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ รายการพิเศษรายการที่1จ้ะ พิเศษ1หลวงพ่อแดงนะคะพี่ขา500 บาทจ้ะ น้องสุภาจัดส่งพร้อมกล่องนะคะพี่ขา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ รายการพิเศษรายการที่1นะคะ จ้ะ500 บาทค่ะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่1หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ ต่อไปรายการที่2ค่ะพี่ๆขา รายการที่2เป็นหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจ้ะ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ปี2469นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ขาววัดหลักสี่จ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา จ้ะ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ รายการพิเศษรายการที่2 500 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจัดส่งพร้อมกล่องทุกรายการนะคะ จ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง30รายการแล้วก็รายการพิเศษ2รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ